สบายดียาม 6 โมงปลายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาต่อท่อลงหนองที่มีปลาหลายนะ เปิดตอนนี้เบิ่งดู 6 โมง 42 พี่น้อง แต่ความร้อนมันก็ โอ้ สมควรอยู่ ไหลละ น้ำไหลละ เปลี่ยนทิศทางใหม่ หนองนี้เอาไว้หดสวนพี่น้องเอ้ย ปล่อยลงไว้หดสวน หดโพดแล้วเทื่อได้กิน เห็นมันเริ่มใส่หมากใส่หยังแล้ว ถั่วปีเป็นหมาก เป็นอันต้นขึ้นมาแล้ว สิใหญ่อยู่คันมันเกิดเอง <coughs> กระท่อมเฮาก็ยังบ่ทันปูพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันมีแนวปูเลย
เย็นได้อยู่นี่นะ เย็น ยังมื้อแลงก็ยังเย็น
เย็นกว่าอยู่พุ้นหลาย มันโล่งแล้วก็ลมพัดผ่านตลอด
แต่ว่ามันโล่งเลย แพงติดดอกไฟไว้หนึ่ง มันอ่อนอยู่ค่ะ กระตัดเสียก็ไฟ
ที่ว่าสิมา <coughs> อันนั้นเราบ่ได้เฮ็ดซ้ำ มันอ่อน อ้อ หน่อไม้ยาวแล้ว บ่แกงมันก็ยาวแล้วนี่ หน่อไม้ได้ยาวแล้ว ต้นพร้าวก็งามแต่ต้นเดียวนะพี่น้อง คือกว่าหมู่ ต้นอื่นแล้วมันบ่ค่อยอยากปงกัน บ่อยากปงฮาก แต่ว่าต้นนี้ปงฮากดีนี่ กำลังงามขึ้นมาครับ ก็คิดอยากหามาปลูกเพิ่มอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ว่า โอ้
ไป เอาแบบแม่ไปแล้วก็จะไปซื้อมาเลย
<coughs>
ยาวไว้อยู่เนาะ มันเอาเลยเนาะ
เรื่องของยาว
โอ้ อันนี้ก็บักยาวนึง
นึกออกบ่หลายพี่น้อง
แม่น ออกสองสามอัน บ่ได้ถมเฟืองมันอีกแล้ว
ปวกก็พอปวก
เห็นอยู่ป่านะ โอ้ย ดีใจกัน สามลำนะพอแกงเนาะ
สามยอดพอแกง
สำหรับครอบครัวเฮาดอก กิน บ่ออกว่าทาง
ยังบ่ออก
บ่ออยไปได้ มากระตื่นนอนบ่
ไม่เอาให้นอนหลับเลิกแฮง หลับเลิกแท้
บ่เบิ่งได้
ก็ตื่นหลับเลิกไม่เอานี่ ก็คือไปแต่เช้าแต่ดอกว่ามื้อนี้ปาโธ่ บ่ฟันอีช่างซ้ำ
ข่อยนะพันพี่อ้อยเขาเจ้าจะถือเลขซื้อนำข่อยนี่
พันว่าจังได๋น่ะ
พันว่าเข็มมันยังไปบวชอยู่
โอ้
ห่วยว่ะ มันก็เลขหน้าเท่านั้นแหละ เนาะพ่อใหญ่อ้อย พันว่า โอ้ ยังบวชอยู่ ยังบ่ทันได้สึก เฮ็ดแต่เลขหน้า เขาสิซื้อเลขหน้าเท่านั้นแหละ โอ้ คันถืกเด้อ สิให้อันพ่อใหญ่อ้อยดอก
โอ้ ให้ถืกซะก่อนเถอะ นี่
เงินซื้ออยู่บ่เนยวะ พอมันเนยแล้วเฮ้ย เนย ได้อยู่บ่เนย เอาเก็บห่วงอะ
มะม่วงเฮาก็สิหล่นเบิดเลยเนาะ ไก่ก็กิน
มันต่างไก่กิน อ๋อ สนิทกับพ่ออ๋อ
ปลาตะกองอยู่ปะเนี่ย ม่วงสุกพี่น้อง หวานแล้ว เราให้แม่น้องเทนเป็นหวานนี่บ่ เด็กน้อยเอาไปให้ เด็กน้อยไก่เอาไปกินแล้ว นี่ก็บ่ออกจักเทื่อ เพิ่นหดน้ำเด้ เห็นแหนงอยู่บ่หลาย ฮะ ปะโถ มื้อเดียวได้นะ
ว่านี่ พี่น้อง เออ บางแล้วบัดนี้
มันจะกินไปเลย ล้างยัดโบกแซ่บ ยัดโบกก็แซ่บว่ะ
หากบ้านพ่อนะโอนเนาะ
มันก็ว่ามันกุ้มเลย
ถ้าไม่นั่งด้วยมาเอาเป็นโตบ่ได้เป็นไข่เนาะ
เฮ้ยแผ่น
โต
เนาะ หนักมาเทื่อเดียวมันเบิด
900 กว่าบาท
เป็นอะไร
โอ้ซ้ายมัน
ตากเรื่องเขาได้อยู่
มายังมาสิเก็บใส่
เก็บมะม่วงไว้พี่น้องเอ้ย
โอ้ยมันกินเนาะ มันคือนี่ที่ได้ใช่
ได้แล้วบ่พอยังไหม
เออใช่แล้วขอบใจหลาย
ได้แผ่น
โอ้ง่วงอยู่เขาเนาะ
เอาแม่เอาแม่
เอามากินเลย
เอาโลดเล่นในทุ่งยางนี่
ไหนถุงยางแทนอ้าวถุงยาง
นี่ได้เด้อ
ไปบ่
อ่ะ
เอาบ่
ปงไว้ก่อนเถอะ แผ่นสละจ้ะนะ
มันสากบ่ได้ก็มาตัดเอาซ้ายนี่มันบ่ได้ใส่ดอก
อืม
ที่มันห้อยนี่มันแล้วก็ต่อเขากับแพงมันแล้วก็เสียบจุบแล้วก็สากแบตได้เลยแหละ
เออ
ทั้งสากทั้งตากเลยเนาะตากเอาตากแดด
เออต้องกลางเว้นในห้อน
อืม
ไอ้เขาเรียกสาวต้นดากแดดเจ้ากะ เอาไว้ร่วมมันเนี่ยสากเจ้าโทรศัพท์เจ้าอะไรเจ้ากะเอาไว้เลย
อืม
หามันต่อ
บ่ละบ่
เออว่า
อืม ไปทางใดมือนี่
ตัดพื้น
ตัดพื้น
ลงหันเอากุ้งให้ถังหลัก ลงมัน
อืม ตัดพื้นก่อนว่าลงไปนี่
คือเตาสิ
อืม
เตา
ถอดได้อยู่ม่วง นี่พี่น้องอยากทำอยู่บ่
มันก็หายหนักเลย แฟนไปกินเพื่อนเลย
มื้อแรงจะหาเยี่ยมแมงขนูนมื้อใดก็ลืมเมื่อคืนว่าเขียนว่า บ่ค่อยสบาย
ไปนำเดินหนักมาแล้ว
โดย มีแต่ผู้อยากไป มียามาเปียผมหายสองสาวเพิ่น
มันพูดทางหน้าเหินอัน อยู่
แต่นั่นแหละทางนั้น
มันทางเรา
นาฬิก็งามงามได้คู่มือนี่
พัวบ่อยู่นั่นก็งามบ่
อ่ะ แฮกงามขึ้นอยู่ได้
เบ่งขึ้นเบ่งขึ้นหมด
บ่ได้เบ่งปานใดนาฬิ เออ
ให้จอ แต่ถ้ากับพยายามว่าสิบ่กินหยัง
ไปหาก็กินเบิดหลาย
<laughs> แต่เอาไปกินเบิดหลาย
พยายามมาสิบ่กินเฮาแต่เฮากินเจอสบายดีพี่น้อง
เลย
นัดชาเบียร์ละเนยบ่เปียอีกบ่
งอนกับแฟนแฟนแบบนี้กลับบ้านเอ้ย
สวัสดีป่าลุ
ตอนนี้
ตอนนี้เกิดประเด็น
มันจะกลับที่ได้
ต่อกันก็บ่ได้
ติดต่อกันก็บ่ได้บล็อกกันทุกช่องทาง
ผัวบล็อกเฟซเมียวะ
หรือเมียบล็อกบ่
ห้ามบล็อกก่อนแล้วมันจะไม่บล็อกเฮา
น่ะง
ต่างคนต่างบล็อกกัน
เคสหนึ่งมันจำกัดเท่าไหร่
อีกเฟซหนึ่งเด้
บล็อกกันบล็อกกันแล้วก็แกะบล็อกแล้วมันเป็นเปิดเฟซกันซื่อๆกระโทษมันก็บ่ได้ แอดไปมันก็บ่หามเฮา เลือกอันมันเคยแอดมันเถื่อหนึ่งแต่เฮาบ่ห้ามนะคะก็ลบเพื่อนออก
มีเมียมีแฟนติดต่อสองทาง
อ่าจ้าพี่อ๋อยมึงคือบ่ถือโทรศัพท์เออถืออันยาซองมาลงมา
เราลืม
มันเบิดแล้วบ่จ้ะ
เบิดไปใช้
จักหน่อยแล้ว เออจักหน่อยแล้วขึ้นมาเอาอีก
เราลงที่แล้วเราไปแล้ว
บ่แล้วได้ไฟ โซล่าเซลล์ก็มาแล้วสิลืมนี่
อะไร
แล้วมีแนวถือ ก็แล้วบ่มีแนวถือแล้วต้องคิด
เอาบ่พริกพริกเอาในลิ้นเอาในหมูน้ำพอน่ะ เก็บสองมื้อ
ได้รถเข็นหมดสิ
ได้บักหลายนะ
บ้านนี่ก็มันบ่ได้เห็นเมืองแพน
มีแต่หมวกสุกบ่ล่ะ มีแต่หมวกสุกบ่
โดย
เมื่อบ้านแต่เป็นหยัง
อืม
ต้นเพชรบ่ จักหน่อยแล้วก็เมื่อก็ต้นเทียมแล้วก็เอามา เขาไม่เห็นยังมันนี่
ว่าทำยังไง
นี่เขาเมื่อบานที่สว่างบ่ เมื่อบานที่สว่างก็มีบาทเดียวนะสิไปเมื่อบานนะสิ
เดี๋ยวเมื่อบ้านแม่ย่าสิดอกนั่นน้องเนย
เห็นเลยเขาหยาเมื่อก่อน
ส่ง
เอออย่างแต่ถงมาเราเรื่องไกลๆนึงไกลดึงยาไม่เลยยาน้ำล้างดอก
โอ้ย
เจ้ากะเจ้ากะเจ้ากะเจ้า
วีเป็นเนย หาวีเนย
ถ้าอยากตัดผม
หาวี
เออตัดรถเออตัดรถ
โฟน
เที่ยงตัดผมยาว
ไปหาวีมันเถ่าชีวีให้นี่ วีมึงเองเด้อส่วนตัวเพิ่นมันเด้อ
อืม
วีกูเลยเชียเลยวีกูจะเข้าไปทางไหนจ่อย กูหาวีกับกูเห็น
ซื้อเลขหน้าพี่น้องซื้อเลขหน้าภาษาเสือ พี่น้องมีเลขเด็ดเลขดังกะคอมเมนต์บอกเฮาในเด้อพี่น้องเด้อสิซื้อนำวันที่ 1งวดนี้แม่ฟันอยู่บ่
พันกับพันบ่จือจะพันอย่างไรพันบ่ได้จือความพันของมือนี่
ตื่นมาแล้วลืมบ่
พันทั้งพันนี่พันอยู่คืนนี่พัน
อันนั้น
แต่มันบ่จือนะ
ถ้านอนรับสบายมันเหมือนว่าห้ามบนนอนรับสบายแต่ถ้านอนสบายโพดมันเลยขีกอ้อมถั่วเพื่อนอยู่ห่างน่ะ
บ่เนยอลีดนะ
อันนั้นพี่ละกายเฮา
อืม
หาวีมาเนยชีวีให้
เฮ้ยมันนอนเนี่ย
หาวีขอ
หัวนะ
วีข่อยไปเลยวีข่อยก็บ่เห็นซ้ำหาวีก็บ่มี
มีจ้ะน่ะ เห็นอยู่คันอยู่ อยู่ในนะในคันน่ะ
บ่
อืม วีจ้ะน่ะ